เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมกอฟนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง 10 ตัวละครที่ออกแบบมาดี แต่ผู้เล่นส่ายหน้านะฮะก่อนจะรับชมฝากเพื่อนช่วยกันกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยครับเริ่มจากตัวละครแรกนะครับชีฉีปัญหาที่หลายคนมองว่านี่แหละคือข้อเสียเล็กๆของตัวละครตัวนี้ก็คือสกิลธาตุนะครับเมื่อกดใช้แล้วจะไม่รับอนุธาตุถึงจะเป็นปัญหาที่แค่สับตัวละครอื่นที่สามารถสร้างอนุธาตุมาได้ก็พอแต่ถ้ามองไปถึงท่าไม้ตายของชีฉีที่ใช้พลังงานธาตุสูงถึง 80 ก็ดูจะเป็นปัญหาพอตัวเลยนะครับแต่พอเวลาผ่านไปนะครับผู้เล่นได้ปรับตัวกันมากขึ้นผมเองก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่มองข้ามในเรื่องของอนุธาตุไปไม่ว่าจะสร้างได้หรือไม่ได้ไม่ใช่ปัญหาแล้วนะครับเพราะเพียงแค่เรากดใช้สกิลธาตุแล้วไปตีศัตรูรัวๆนี่ได้ใครปั้นตัวละครนี้ดีๆถ้าไม่ตายอาจจะไม่จำเป็นเลยด้วยซ้ำนะครับตัวละครที่2เคอชิงเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ช่วงแรกๆที่โดนวิจารณ์หนักมากๆโดยที่ผู้เล่นส่วนใหญ่ที่เล่นตัวละครนี้ก็จะปั้นตัวละครกันไป2สายหลักๆนะครับก็คือสายกายภาพกับสายไฟฟ้าแต่ประเด็นก็มาเกิดตรงที่ว่าสายไฟฟ้าทำความเสียหายได้ไม่เยอะเท่าที่ควรเรื่องนี้ก็ถูกพูดถึงอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วตัวละครเนี่ยออกแบบมาดีแล้วนะครับแต่ผิดที่ภาพรวมของธาตุไฟฟ้านะครับที่ออกแบบมาไม่ดีจึงส่งผลถึงตัวละครอื่นๆนั่นเองนะครับและเรื่องนี้เองที่ผู้เล่นหลายๆคนจึงอยากให้บัฟธาตุไฟฟ้าในเกมให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับตัวละครที่3ครีถ้าพูดถึงความน่ารักครีมาแรงแซงหลายตัวละครแน่นอนนะครับแต่สวนทางกับแอนิเมชันเวลาโจมตีนะครับที่ค่อนข้างจะช้ามากนะครับช้าจนต้องเพิ่มการ cancel animation เข้าไปทุกครั้งที่เล่นตัวละครนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าใครที่เล่นครีนานๆจนชินแล้วเนี่ยจะรู้ว่าต่อให้โจมตีช้ายังไงแต่ความเสียหายที่ครีทำได้มันทำให้เรามองข้ามเรื่องนี้ได้จริงๆครับตัวละครที่4ตำนานที่ยังไม่ลมหายใจจงหลีเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่หยิบมาพูดถึงไม่ได้เลยนะครับเพราะความเสียหายที่เกิดขึ้นใหญ่โตจริงๆนะฮะย้อนกลับไปในวันแรกที่ตัวละครถูกปล่อยให้ผู้เล่นได้สุ่มหากันไม่ว่าจะวานน้อยวานใหญ่พร้อมใจกันบอกกับผู้พัฒนาเลยนะครับว่าไม่โอเคเลยกับตัวละครตัวนี้ใช้คำว่าหน้าปกดีแต่เนื้อในพังก็ได้นะครับเพราะว่าหลายๆอย่างที่ตัวละครทำได้มันขาดกันเกินไม่สมดุลไปซะทุกอย่างและด้วยความร่วมแรงร่วมใจของวานน้อยวานใหญ่นะครับจึงนำมาซึ่งเสียงที่ทรงพลังมากถึงขั้นผู้พัฒนายอมนำเรื่องนี้ไปแก้ไขและท้ายที่สุดจงหลีก็กลายเป็นตัวละครที่คนมีติดไอดีไปเป็นที่เรียบร้อยครับตัวละครที่5การยูหรือว่ากวานีนะครับตัวละครตัวนี้ถือว่าเป็นตัวละคร DPS ตัวแรกของเกมก็ว่าได้นะครับที่นำเสนอรูปแบบการเล่นแบบชาร์จยิงและเรื่องนี้เองเหมือนจะเป็นปัญหาสำหรับผู้เล่นที่ไม่เล่นธนูมาตั้งแต่ต้นหรือไม่ถนัดการบังคับแบบเล็งยิงนะครับซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่บังคับเล็งยิงแบบใช้จอยได้ไม่ดีมากและในมือถือเองก็จอเล็กไป เล่นลำบาก แต่พอเวลาผ่านไปผมก็เข้าใจนะครับว่าปัญหาจริงๆ มันอยู่ที่ฮาร์ดแวร์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ skill play ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อให้ไม่ถนัดการชาร์จยิงยังไงก็ตามทีเนี่ย ก็ยังสามารถนำตัวละครนี้มาเล่นในรูปแบบอื่นๆได้อีกด้วยนะครับ ถ้าในอนาคตมีการ rerun ผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ห้ามพลาดเลยครับ ตัวละครที่ 6 เซียว เซียวเป็นหนึ่งในตัวละครที่มี gameplay หลุดออกมานะครับ และหลายๆคนก็รอการมาของตัวละครนี้เหมือนกัน แต่การมาของเซียวก็ยังมีปัญหาที่ผู้เล่นหลายๆคนพบเจอนะครับ คราวนี้ไม่เกี่ยวกับตัวละครโดยตรง แต่เป็นปัญหาที่เกิดจากตัวผู้เล่นเองด้วยส่วนหนึ่งนะครับ นั่นคือการเคลื่อนที่ของเซลเร็วเกินไป จนนำมาซึ่งอาการ motion sickness ที่จะส่งผลให้เวียนหัว อ่อนเพลีย และคลื่นไส้นะครับ ซึ่งสามารถลดอาการ motion sickness ได้ด้วยกัน ซึ่งสามารถลดอาการ motion sickness ด้วยการปิด motion blur ในเกมนะครับ หรือว่าเล่นตัวละครอื่นแทนนั่นเอง ตัวละครที่ 7 หูเถา ตัวละครนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีรูปแบบการเล่นแบบใหม่นะครับนั่นก็คือยิ่งเลือดน้อย ยิ่งสร้างความเสียหายได้มากขึ้น ถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากนะครับของเกมในช่วงนั้น เพราะนอกจากเราจะได้สู้กับศัตรูแล้ว เรายังต้องพยายามทำให้เลือดลดน้อยลง เพื่อจะสร้างความเสียหายได้มากขึ้นใครที่มีตัวละครที่สามารถใส่โล่ให้กับหูเถาได้ บอกเลยว่าปัญหาในการประคองเลือดจะหมดไปแน่นอนครับ ตัวละครที่ 8 โยอิมิยะ เรามากันที่ตัวละครใหม่ๆกันบ้างนะครับกับโยอิมิยะ ตัวละครที่มาพร้อมกับรูปแบบการเล่นใหม่อย่างท่าไม้ตาย ที่ตัวละครโยอิมิยะเองไม่สามารถทำให้เกิดความเสียหายขึ้นเองได้ ต้องสลับเอาตัวละครอื่นมาทำให้เกิดความเสียหายแทนเรียกได้ว่าเป็นปัญหาสิครับงานนี้เพราะวาน้อยวันใหญ่ไม่ค่อยโอเคกับเรื่องนี้มากๆ รวมถึงการโจมตีที่โฟกัสศัตรูได้แค่1ตัวเท่านั้น และนั่นจึงนำมาซึ่งข้อเรียกร้องจากผู้เล่นนะครับว่าแก้ไขตัวละครนี้เถอะ แต่ถึงจะมีผู้เล่นไม่พอใจอยู่บ้าง แต่ตัวโยอิมิยะเองบอกเลยว่าถ้านำไปเล่นกับทีมดีๆ หรือนำไปสู้บอสบอกเลยว่าความเสียหายที่ทำได้ไม่แพ้ DPS เก่งๆแน่นอนครับ ตัวละครที่ 9 ไรเดนโชกุน ตัวละครที่มาพร้อมกับความลึกลับซับซ้อนของเนื้อเรื่อง ภูมิหลังที่น่าสนใจ ซึ่งเพียงกับสิ่งที่ผู้เล่นได้เจอหลังจากเล่นไรเดนโชกุนนะครับเพราะภาพรวมของไรเดนโชกุนเองเหมือนตัวละครที่ทำให้เสร็จและนำมาวางขาย มีจุดเล็กๆบนกระดาษขาวหลายจุด แต่ในรอบนี้ไม่เหมือนรอบของซงหลีที่ประเทศเหมือนกันนะครับ เพราะไม่ต้องรอนานทางตัวเกมก็ได้อัปเดตแก้ไขในส่วนนั้นออกมา แต่ผ่านไปไม่นานก็มีอัปเดตตามมาอีก ก็หวังว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งบทเรียนสำคัญในการออกแบบตัวละครให้สอดคล้องกับตัวละครก่อนหน้านะครับ จะได้ไม่มีปัญหาตามมาภายหลัง และล่าสุดกับตัวละครซังกาโนมิยะโคโคมิ ตัวละครที่อยู่ฝ่ายต่อต้านไรเดนโชกุน ที่บทของเธอนั้นถูกปูมาให้เป็นหัวหอกสำคัญในการโค่นล้มอำนาจของไรเดนโชกุน หลังจากวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมา ได้มีผู้เล่นหลายต่อหลายคนลงความเห็นพร้อมกันใน 3 ชั่วโมงแรกว่า ผิดหวังผิดกับที่หวังไว้ ใช้ตัวละครอื่นดีกว่า และถึงขั้นไม่แนะนำให้ผู้เล่นที่กำลังลังเลนะครับว่าไม่ต้องสุ่มตัวละครตัวนี้กันเลยทีเดียว และก็เป็นอีกครั้งนะครับที่ผู้พัฒนาลองรูปแบบการเล่นใหม่ๆนะครับ เช่น อย่างการที่ skill ธาตุใช้ฟื้นฟูตัวละครที่กำลังใช้งาน และท่าไม้ตายที่เปลี่ยนพลังชีวิตเป็นพลังโจมตี รวมถึงสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับทีมได้ด้วยนะครับ แต่ว่าในขณะที่ใช้ท่าไม้ตายอยู่ต้องอยู่บนสนามเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายฝีมือและความคิดสร้างสรรค์ของผู้เล่นมากนะครับว่าจัดตำแหน่งและใช้งานแบบไหน สุดท้ายนะครับก็หวังว่าปัญหาของผู้เล่นจะไม่เป็นเพียงเรื่องที่มองผ่าน เพราะไม่ว่าความเห็นจะไปในทิศทางไหน ทุกคนล้วนอยากให้ตัวละครนี้ หรือตัวละครอื่นๆ ได้รับการแก้ไข และอยู่ในจุดที่ลงตัวที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ 10 ตัวละครที่ออกแบบดี แต่ผู้เล่นส่ายหน้า หากชื่นชอบก็ฝากกันกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องนี้ และฝากไปกดไลค์เพจ Facebook ด้วยนะครับ ไว้สำหรับติดตามข่าวสารและพูดคุยกัน ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมมาสุภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ